เองเอาเงิน5้าเนี่ยติดตัวไว้หนีไปกดดานอยู่ที่ใต้ตั้งสองสามเดือนแล้วเองค่อยกลับมาเว้ย500นี่นะถ้ารถแท็กซี่ไปสายใต้ไม่พอเลยโอ้ยควายมึงจะขึ้นแท็กซี่ทำไมมันเป็นเป้าสายตาเดินไปสิวะนี่นะครับคุณทุกคุนครับบ้านน้องเฮียใหญ่บ้านใหญ่โตดีนะคุณทนายคุณทนายครับคุณทนายจะเข้าบ้านได้ไงอ่ะใครเปิดเนะีย่ย สภาพบ้านล้างอันนี้เราจะอยู่กันได้หรอไหนบ้านล้างสภาพแบบนี้เขาเรียกบ้านไม่ได้ล้างอือจะมาเล่นมุกกี่ได้นี่เลยรูปเฮียย่อยจมูกและหัวไปโป้งตีนเนี่ยเฮ้ยฟังเันี่ใช่ไหมขอบคุณมากครับเฮียไม่ปเลย หมาเ้ขอขี้ก่องไงใครมาถึงก่อกก็ขี้ก่องไงตั้งแต่สุดท้ายเธอผีดุขนาดเนี้ยจะอยู่กันได้เหรอ ผีเลวร์อนผีตายทั้งกลมผีไม่มียาผีสั่งการได้ๆลุงครับผีตายทั้งกลมนี่หมายถึงตายตั้งแต่อัปธิบดียันพาลวงอะไร,ะรบ้างตายทั้งกลมแบบตายทั้งกลมอย่างเงี้ยมาก็ดีแล้ววันนี้มึงเจอดีแนะ่ม<ฮ>ึง<ฮ>นี่เป็นผีที่ดื้อจริงๆมึงจะกลัวกูสักหน่อยไม่ได้เหรอให้เกียิกูบ,บ้าง กูเป็นอาจารย์ป่าผีแล้วเว้ยถ้าผีมึงไม่กลัวกูแล้วใครเขาจะจ้างกูไปปราผีเอ้ยแพังกูไม่เท่าไรหรอกลูกเมียกูจะกินอะไรลครึ่งทางช่วยกูสักนิดนึงเอาแล้วขยับดูไหฮ้ยับแล้วไปนี่ต้องจับสอมือเฮ้ถามมันถายได้วะไอ้ยูนี่ไม่เลยของกูเสื่อมหมดเฮียน่ะเหลือหลานหางๆอยู่คนหนึ่งเขาสามารถ ืบเจตนาลมของเฮียได้เลยแหละผมมาดูกลุ่นครับร้านนังหางของเฮียครับมาหาใครเสือแยมมือครับขอเก็บทั้งต้นทั้งดอกเลยแล้วกันห้าแสนอะไรนะเท่าไหร่ห้าแสนจ้ะอุ้ยโยก็หายทำไมเจ็บอีกนะเกิดอะไรขึ้นอะคนเขาลือว่าฉันได้เป็นเสือร้ายแต่ฉันได้ไม่ใช่เสือร้ายฉันคือเสือใบเออเนี่ย พิษสงรอบตัวนะปอดเป็นปลาดุกเชียงเกินทุกข้ออะไรนักหนานเนี่ยดุกหัวทำไมละเมียจ๋าหัวเผอเหี้ยอะไรชาวบ้านไม่นับถือกูแล้ว ะขาขันยัยทำไรอ่ะขบขัน,นทำอะไรอะ่ะคว่มขัน <c oughs> ะจะลงขันทำไมอะ่ะขัดมุกมา้ะง,งั้นอะ่ะโอ้ยอย่าไปเล่นนี่เขาทำพิธีอยู่อ <c oughs> อ้ยอ้ย <c oughs> โยโ